อีกประเด็นหนึ่งที่ถกเถียงกันก็คือชามตราไก่นะครับปรากฏว่าล่าสุดประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางนั้นออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงกรณีชามตราไก่ครับ นายอธิภูมิกำธรวรินทร์ประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางโพสต์ Facebook เลยนะฮะเปิดเผยข้อเท็จจริงกรณีที่จีนเนี่ยไปทำชามตาไก่อาจจะแบบก๊อปปี้เกรดเออะไรก็ว่ากันไปนี่นะฮะแล้วส่งมาขายในไทยเพียงใบละ5 บาทเรื่องนี้รายละเอียดปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย7ข้อนะฮะปรากฏว่าข้อแรกก็คือลายไก่ลำปางเดิมเนี่ยไม่ใช่ของจังหวัดลำปางนะฮะแต่มาจากจีนโพ้นทะเลซึ่งชาวจีนโพ้นทะเลที่มาตั้งรกร้าง ฐานในไทยที่ลำปางนั่นแหละครับเป็นคนนำเอาชามตาไก่มาในสมัยก่อนเขียนด้วยลายด้วยมือเนี่ยนะครับแต่ปัจจุบันนั้นใช้รูปลอกเซรามิกแทนการเขียนลายนะครับนอกจากนี้ที่บอกว่าชามตาไก่ใบละ5 บาทเนี่ยเป็นเรื่องเอาแพะกับแกะมาผสมกันนะครับบอกว่าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงคืออย่างนี้ครับชามใบละ5 บาทเนี่ยเป็นสินค้าที่มีตำหนิไม่มีลวดลายอะไรมากเลยนะฮะส่วนการโฆษณาว่าเซรามิกใบละ5 บาทก็เพื่อผลในการดึงดูดลูกค้า ท่านประธานคนนี้บอกนะครับว่าอยู่ในอุตสาหกรรมเซรามิกมาถึง30 ปีเห็นการเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับเห็นปัญหาของวงการเซรามิกลำปางมาตลอดความเป็นจริงของธุรกิจนี้ก็คือยิ่งขายยิ่งถูกยิ่งผลิตคุณภาพยิ่งต่ำเพราะ2เหตุผลครับวัตถุดิบต้นน้ำและต้นทุนผลิตเราสู้จีนไม่ได้เลยนะฮะอันที่2ก็คือผู้ผลิตในลำปางแข่งกันเองครับทั้งแข่งราคาทั้งแข่งลดต้นทุนในที่สุดต้นทุนการผลิตของไทยเนี่ยครับก็รู้อยู่กันดีแล้วครับว่าสูงทีเดียวนะครับ6 เดือนแรกปีนี้มีการนำเข้าเซรามิกจากจีนมากกว่า 3,000 ตันในราคาเฉลี่ย8 บาท 96 สตางค์ต่อกิโลกรัมแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือว่ามีการนำเข้ามากกว่าที่แสดงไว้แต่ไม่มีการลงบันทึกตามพิธีการศุลกากรซึ่งหมายความว่าน่าจะมีมากกว่า 2-3 เท่าตามของที่สำแดงนั่นก็แปลว่าเซรามิกจากจีนนั้นเข้ามาทะลักท่วมตลาดของเมืองไทยและก็แข่งขันกับผู้ประกอบการในประเทศอย่างหนักซึ่งทำให้เซรามิกที่ผลิตในประเทศจีนเนี่ยนะครับก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นมากับเซรามิกที่ลำปางนั่นเองครับ